18ูรมิหานภาวนาเมตตาใหญ่เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสะวัติยังวิหารติเจตตาวเนอนาถปินทิกัสสะอาราเมตตระโคภะคะวะปิกุอามันเตสีภิกาโวติภัตันเตติเตปิกุภะคะวะตปัจจโสสุงภะคะวะเอตตาทวจรเมตตาเยปิกเวเจโตอิมุติยาอะสิวิตายาภาวิตายาภามริกตายา ยานีกตายาวัตุกตายาอนุติตายาปริติตายาสุสัมมาระทายาเอการาสนิสังสารติกลางฆากรเมเอการาสสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจติน้าปาปะกังสุภินังปัสสติมนุสยานังปิโยหติอมนุสยานังปิโยหติเทวตาราคันตินัสสากีวาวิสังวาสทังวากรรมติตัวะัตังจิตตังสัมมาทิยติมุขาวันโน มิปัสสีทัิอสัมมุลโมคครังกะโรติอุตตังอาปิติวาชนโตภัมหามารุปูโกหติเมตายาปิกเวเจโตมุติยะอาเสวิตายาภวิตายาภะโมริกตายาญาณิกตายาวัตุกตายาอนุทิตายาปาริติตายาสุสัมาระทายาอิเมการะสานิสังสาปติกังขา adhi anutiso paranana metta cetoy mutti adhi odiso paranana metta cetoy mutti adhi disa paranana metta cetoy mutti កតិហការេហិអនុតិសោបរណនាមេតាចេតយមុតិកតិហការេហិអុតិសោបរណនាមេតាចេតយមុតិកតិហការេហិទិសោបរណនាមេតាចេតយមុតិបន្តហការេហិអនុតិសោបរណនាមេតាចេតយមុតិសតហការេហិអុតិសោបរណនាមេតាចេតយមុតិ อาศาหะการิหีติสาพาระนาเมตตาเจโตยิมุติกาตเมหิปัญจะหะการหิอนุติโสพาระนาเมตตาเจโตยิมุติ สเพสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพโพตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพปุคาราเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพอัตตาภาวะปริยาปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ พิมิพัญจะห้าการหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตอิมุติกาตเมหิสัตตะห้าการหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตอิมุติ สัพเพธิโยเวลาภย ਆ ปชานิฆาสุขิอัตตานังปัิหารันตุสัพเพปุริสาเวลาภย ਆ ปชานิฆาสุขิอัตตานังปัิหารันตุสัพเพอริยาเวลาภย ਆ ปชานิฆาสุขิอัตตานังปัิหารันตุสัพเพอนาริยาเวลาภย ਆ ปชานิฆาสุขิอัตตานังปัิหารันตุสัพเพเทวาเวลาภย ਆ ปชานิฆาสุขิอัตตานังปัิหารันตุ सफे मनुषा वेरा भय का वेला सुखी अपना परिहार तो सफे भी ने का वेरा भय सुखी अपना परिहार तो ते, ते। इमे ही सतह कारे का ही ओठी सौ फरना मेहता ते तो मोते कथा में ही तसह कारे ही ते सा फरना ते तो मोते สเพห์บรัฏฐิมายาต an ิสายาสตตาเวราพยาปจานิคาสุขีอัตตางปนิหารันตัวสเปัจฉิมายาต an ิสายาสตตาเวราพยาปจานิคาสุขีอัตตางปนิหารันตุสเพห์อุตรายาติสายาสตตาเวราพยาปจานิคาสุขีอัตตางปนิหารันตุ สภเทกินายาทิสายาสตาเวลาภยาปจานีคาสุขียตานังปนิหารันตุสภเพปุราติมายาอนุทิสายาสตาเวลาภยาปจานีคาสุขียตานังปนิหารันตุสภเปปจิมายาอนุทิสายาสตาเวลาภยาปจานีคาสุขียตานังปนิหารันตุสภเอุตารายาอนุทิสายาสตาเวลาภยาปจานีคาสุขียตานังปนิหารันตุ สเพห์ทักีนายะอนุทิสัยยะสัตตาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปัิหารันตุสเพห์เหติมายะทิสัยยะสัตตาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปัิหารันตุสเพห์อบาลิมายะทิสัยยะสัตตาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปัิหารันตุสเพห์ปุรัติยาสัพเพปุรัติมายะทิสัยยะปานาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปัิหารันตุ สเพปชิมายาติสายปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานันปนิหารรันตู <c oughs> สภเหูตารายาทิสายาปนาเวลาเพียจชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสภเพตกินายาทิสายาปนาเวลาเพียจชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสภเพวรติมายาอนุริสายาปนาเวลาเพียจชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุ สัพเพปัจจิมายาอนุท no ิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิขาสุขียตานังปัิหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิขาสุขียตานังปัิหารันตุสัพเพตะกินายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิขาสุขียตานังปัิหารันตุสัพเพเหตุมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิขาสุขียตานังปัิหารันตุ สเพวปาริมายาติซายาปานาเวลาพยาปชานิฆาสุขีอัตานังปนิหารันโตสเพวราติมายาติซายาปูตาเวลาพยาปชานิฆาสุขีอัตานังปนิหารันโตสเพวปชิมายาติซายาปูตาเวลาพยาปชานิฆาสุขีอัตานังปนิหารันโตสเผวตารายาติซายาปูตาเวลาพยาปชานิฆาสุขีอัตานังปนิหารันโต สพเทกินายาทิสายภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอตานังปนิหารันตุสภเุรติมายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสภเปฏิมายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุ สัพพเอุตารายะอนุริสายะปุตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีหัตตานังปริหารันตุ สเพทกินายาอนุริสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิกสุขีัตานังปริหารันตัวสเพหิติมาญาติซายาภูตาเวลาพยาปัจานิาสุขียตานังปริหารันตัวสเพอุปาริมาญาติซายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคสุขียตานังปริหารันตัวสเปบรติมาญาติสายาพุคลาเวลาพยาปัจจานิคสุขียตานังปริหารันตัว สเปปชิมายาติสายาปุคาลาเวลาพระยาปัชาในคาสุขีอัตตาในปนิหารันตุสัพเพอุตารายาติสายาปุคาลาเวลาพระยาปัชาในคาสุขีอัตตาในปนิหารันตุ สภเทกินายาิสยปุคลาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตตานังปนญหารันตตสภเุรติมายาอนุฤิสยุ่คลาเวลาพยาประชานิขาสุขีอตตานังปนิหารันโตสพเปฉิมายาอนุฤิสยุ่คลาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอตตานังปนญหารันตุสพเอตารายาอนุฤทธิ์ทนาอนุย่าปุคลาเวลาพยาประชานิคาสุขีอตานังปัญหา อนุสัพเพเหติมายติสายะปุคราเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปัิหาันุสัพเพปปาริมายทิสายะปุคราาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปัญหาันุ สภพปัตติมายติสายาตตภาวะปริยาปัณนาเวลาภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตัวสภะปัตติมายติสายาตตภาวะปริยาปัณนาเวลาภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายาตตภาวะปริยาปัณนาเวลาภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สเพทักีนัยอริาญาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาดสุขียตานังปริหารันโตสเพปัติมายาอนุริซายาอัตตาภาวะปริยปนาเวลาพยาปชานิขาสุขีัตานังปัิหารันโตสเพปัิมายาอนุริซายาอัตตภาวะปริยปนาเวลาพยาปชานิคาดสุขีัตานังปริหารันโตสเพธตารายาอนุริสายาอัตตาภาวะปริยปนาเวลาพยาปชะนิคาสุขีัตานังปริหารันโต สัพเพธะกินาญาอนุริสะญาอัตตาภาวะปริยปัญนาเวลาอภยปจานิคาสุขีอัตตานังปัิหารันโตสัพเพเหติมายาทิสะญาอัตตาภาวะปริยปัญนาเวลาอภยปจานิคาสุขีอัตตานังปัิหารันโตสัพเพอุปาริมายาทิสะญาอัตตาภาวะปริยปัญนาเวลาอภยปจานิคาสุขีอัตตานังปัิหารันโตสภาวะติมายาทิสะญาอิทธิโหเวลาอภยปจานิคาสุขีอัตตานังปัิหารันโต สภปาิมาญาทิซายาอิทิโอเวลาอภัญชาณิคาสุขีอัตานังปริหารันตตสภาอุตรายญาธิซายาอิทิโอเวลาอภัญชาณิคาสุขีอัตานังปริหารันตตสภาสภาเกนญาทิส่ายาอิทิโอเวลาอภิญชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตต สัพพะปะฏิมายะอนุทิสซายะอิติโยเวลาภยปัจจานีคา <hayır. S 2> สุขียตานังปัิหารันตุสัพพะปะเฉมายะอนุทิสซายะอิติโยเวลาภยปัจจานีคาสุขียตานังปัิหารันตุสัพพะอุตตรายะอนุทิสซายะอิติโยเวลาภยปัจจานีคาสุขียตานังปัิหารันตุสัพพะทากีนายะอนุทิสซายะอิติโยเวลาภยปัจจานีคาสุขียตานังปัิหารันตุ สัพพาทักขีนายะอนุทิสายะอิติโยเวลาอภิญญาปัญญานิคาสุขีอัตตานังปัิหารันตุสัพพาเหติมายะติสายะอิติโยเวลาอภิญญาปัญญานิคาสุขีอัตตานังปัิหารันตุ สภาวะอุปาริมายาทิสัยยอิติโยเวลาพยาปัชานิยคาสุคีตานังปัิหารันตุสัพเพโบรติมายาทิสัยยปุริสาเวลาพยาปัชานิยคาสุคีตานังปัิหารันตุสัพเพปัจชิมายาทิสัยยปุริสาเวลาพยาปัชานิยคาสุคีตานังปัิหารันตุ สเพทารยิสายะปริสาเวลาอัพาปัชานิคัสุขีอัตตานังริหาอตุสเพทกยิสายปริสาเวลาอัพาปัชานิคัสุขีอัตตานังปริหาอันตุสเพวะติมาย s อนุทิสายะปริสาเวลาอัพาปัชานคสุขีอัตตานังะริหาอตุสเพวะจิมายะอนุทิสายปริสาเวลาาปัชานิคัสุขีอัตตานังปริหาอันตุ สัพเพอุตตารยาอนุริสายาปุริสาเวลาพรยาปัจานิการสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทกิรายาอนุริสายาปุริสาเวลาพรยาปัจานิการสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาติสายาปุริสาเวลาพรยาปัจานิการสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายาติสายาปุริสาเวลาอภยปัปชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปุริติมาญาติสายาสัพเพปุริติมายาติสายาอริยะเวลาอภยปัปชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจิิมายาติสายาอริยะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สเพอุตตรายาทิสายาอริยาเวลาพยาปชานิาสุขียตานังปนิหารันตสเพกินายาทิสายาอริยาวเวลาพยาปชานิาสุขีตานังปนิหารันตัวสเปห์รัติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปชานิาสุขีตานังปนิหารันตัสเพอุตรายาอนุทิสัยาอริยาวเวลายาปชานิาสุขีตานังปนญหา รันโตสภะทักกินายาอนุริสายาอนิยาเวลาพยาปัชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเพเหิติมาญาติสายาอนิยาเวลาพยาปัชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเภะปาริมาญาติสายาอนิยาเวลาพยาปัชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพภะวราถิมาญาติสายาอนิยาเวลาพยาปัชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุ สเพปัจฉิมายาทิสายาอนารยาเวลาภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายาอนารยาเวลาภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพทกินายดิสัยอนุญาเวลายาปัจจันิฆาสุขีตานังปัญหาลันตสายาอนุิสัยาเวลายปัจจันิฆาสุขีตานังปัญหาลันโตสภเปฏิมายาอนุทิสัยาอนุญาเวลายาปัจจานิฆาสุขีตานังปนิหารันตุสัพเพปจิมายาอนุทิสัยาอนุญาเวลายาปัจจานิฆาสุขีตานังปนิหารันตุสัพเอุตรายาอนุทิสัยาอนุญาเวลายาปัจจานิฆาสุขีตานังปนิหารันตุสัพเพทกินายอนุทิสัยาอนุญาเวลายาปัจจานิฆาสุขี ตานังปณิหารันตุสัพเพวุติมายาติสายาอนริยาเวลาเพียจชานิคาสุขีตานังปณิหารันตุสัพเพวุปริมายาติสายาอนริยาเวลาเพียจชานิคาสุขีตานังปณิหารันตุสัพเพวรปฏิมายาติสายาเทวาเวลาเพียจชานิคาสุขีตานังปณิหารันตุ สภเปปจิมายาติซายาเทวาเวลาพยาปัชานิค an ัสุขีอัตตานังปริหารันตุสภเุตรายาติซายาเทวาเวลาพยาปัจานิคัสุขีอัตานังปัญหารันตุสพเทากินายาติซายาเทวาเวลาพยาปัจานิคัสุขีอัตานังปญหารันตุสภเรติมายาอนุติซาาเทวาเวลาพยาปัชานิคัสุขีอัตตานังปญหารัน สัพเพอุตารายะอนุทิสัยยะเทวาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปริหารันโตสัพเพตะกินายะอนุทิสัยยะเทวาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปริหารันโตสัพเพเหติมายะทิสัยยะเทวาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปริหารันโตสัพเพอปริมายะทิสัยยะเทวาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปริหารันโต สัพเผวระติมายติสายมโนสาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตาหนังปัิหาดันตุสัพเพปัจจิมายติสายมโนสาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตาหนังปัิหาดันตุสัพเพอุตรายยติสายมโนสาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตาหนังปัิหาดันตุสัพเพทักขินายติสายมโนสาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตาหนังปัิหาดันตุ สเพปรติมายาอนุติสาญามนุซาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสเพปัจเจมายาอนุติสาญามนุซาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสเพอุตรายาอนุติสาญามนุซาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุ สัพเพทถกินายะอนุทิสาเยมโนสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายะทิสาเยมโนสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสาเยมโนสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพบรติมายะทิสาโยนิปัติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุ ส well an well an ัพเพปัจฉิมายาิสาญาเวนิปาติกาเวลาพยาปัจชานิขาสุขียตานังปัิหารันตุสัพเพอุตรายญิสาญาเวนิปาติกาเวลาพยาปัจชานิขาสุขียตานังปัิหารันตุสัพเพทกิรายญิสาญาเวนิปาติกาเวลาพยาปัจชานิขาสุขียตานังปัิหารันตุสัพเพบรติมายาอนุติซาญาเวนิปาติกาเวลาพยาปัจชานิขาสุขียตานังปัิหารันตุ สเพปฏิมายาอนุทิส่าญาเวนิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานันปนิหารันตุสอุตารายะอนุทิส่าญาเวนิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานันปนิหารันตุสภพทักินายาอนุทิส่าญาเวนิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานันปนิหารันตุสภะธิมายาทิส่าญาเวนิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุปาริมาญาติสายวินิพาริกาเวลาพยปัตจานิคาสุขียทานังปนิหารันตูติอิเมหิตาสหะกาเรหิติสาภาณะเมตตาเจโตอมุติสัพเพสังสตานังปีรานังวัชเตตวะอภิรานายาอุปปคาตังวัชเตตวะอนุปคาเตนะสังตาปังวัชเตตวะ อสันตาเป็นาปาริยธาณวัจเจตวะปาริยธานีนาวิเหสั้งวัจเจตวะอวิเหสัยาสเพสตตาเวริโนหุนตุมาเวริโนสุขิโนหุนตุมาทุขิโนสุขิตตตาหุนตุมาทุกิตตตาติเมีหิอัตหะกะเรหิสเพสตตาเมตายาติเมตตาตังพมังเจตายติเตเจโตสัพภะยาปัฏฐะปริยุธาเนหิมุจนติติวิมุตติเมตตา เจตโตมุติตาติเมตาเตโตมุตติเมตาพังผามาวิหารับภาวะนาเนติตา